สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาทำป้ายทะเบียนรถนะคะ สืบเนื่องจากว่าได้ย้ายมาจากประเทศฟิลิปปินส์มาที่เนเธอร์แลนด์นะคะ นอกจากจะขนเข้าของเครื่องใช้ส่วนตัวมาแล้ว ยังได้นำรถยนต์เข้ามาด้วยค่ะ แล้วก็สถานที่ทำป้ายทะเบียนรถไม่ใช่ที่ขนส่งค่ะ เป็นร้านขายอะไหล่รถยนต์นะคะ ด้านในของร้านนะคะ โอ้ sorry I have to put on mask first เดี๋ยวเราต้องใส่หน้ากากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลืมค่ะ ลืมไปเมื่อสักครู่ โอเค ด้านในของร้านนะคะ ฮัลโหล
Goedendag. Mogen we zien hoe de kentekenplaten gemaakt worden?
อ๋อ เขาบอกว่าเราสามารถดูวิธีการทำของเขาได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปกติบ้านเราไปทำป้ายทะเบียนรถยนต์จะต้องไปทำที่ขนส่งนะคะ ที่นี่ก็ So first what do you do?
First I sort out the numbers
Yes.
and the letters.
Yes. ในการทำแผ่นป้ายทะเบียนก็มีสองแบบนะคะ คือมีแบบธรรมดาแล้วก็มีแบบ Deluxe ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือเป็น Deluxe plate นะคะ ถ้าเกิดเราสั่ง Deluxe มันจะเป็นนูนๆออกมาค่ะ สามารถติดไว้กับแผ่นได้เลยค่ะ ในการทำนะคะท่านผู้ชม How much for two?
thirty. thirty euros.
thirty euro for two.
thirty.
สามสิบ ยูโรต่อสองป้ายทะเบียนนะคะ หน้าหลังค่ะ อันนี้คือเขาใส่ตัวหนังสือและใส่เครื่องหมาย เขาใส่ตัวหนังสือเข้าไปนะคะในพิมพ์ แล้วออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พิมพ์ออกมาแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะไปใส่สีค่ะ ท่านผู้ชมคะนี่คือร้านขายอะไหล่รถยนต์ธรรมดานะคะ ไม่ใช่ขนส่งค่ะ Can I see it? Wow, it's so easy.
We put a stamp on it, it's our company code.
Oh, เขาบอ กว่า
Because we need to register them on uh, R D W.
So basically you are licensed from R D W to produce the license plates of the car.
Yes. I need to register uh, this code
Yeah.
uh, on the R D W.
Yeah. ท่านผู้ชมค่ะ ร้านของเขาได้รับการรับรองจาก R D W นะคะ ไม่ใช่ว่าร้านไหนก็ทำได้นะคะ ตอนนี้เขากำลังใส่ข้อมูลไปที่ฐานข้อมูลของ R D W อยู่ค่ะ ร้านทำป้ายทะเบียนรถยนต์ก็เป็นร้านขายอะไหล่รถธรรมดานะคะ แต่ว่าร้านนี้ได้รับการรับรองจากหน่วยงานที่ชื่อว่า R D W ค่ะ RDW เป็นหน่วย งานของ
Oké, precies diezelfde wil je nog hebben.
รัฐนะคะ ที่ดูแลเรื่องการจดทะเบียน แม้กระทั่ง
Ja, daar hebben staat eigenlijk alle dieseldingetjes en die uh, naagdopjes
เช็คควันดำหรือ ว่า เรียกเรียกว่าถ้ามีเรื่องอะไรเกี่ยวกับรถจดทะเบียนรถอะไรต่างๆ นี่ต้องไปที่ RDW ค่ะทำหน้าที่คล้ายๆขนส่งบ้านเรานะคะหน่วยงานที่ดูแลเรื่องจดทะเบียนรถก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่ง หน่วยงานที่ดูแลเรื่องใบขับขี่ก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งค่ะ
Die bord ik negen, hoor.
ตอนนี้จ่ายเงินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ป้ายทะเบียนบนรถเราค่ะ ท่านผู้ชมคะด้านหลังคือรถที่เราจะต้องเอาทะเบียนใหม่มาใส่นะคะ สังเกตเห็นป้ายทะเบียนไหมคะ ยังเป็นป้ายทะเบียนเก่าที่มาจากฟิลิปปินส์อยู่เลยค่ะ เรากำลังเอาป้ายเก่าออกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาป้ายทะเบียนใหม่ใส่เข้าไปค่ะ รถคันนี้ไม่ใหม่นะคะ เป็นรถเก่าค่ะ มีอายุประมาณ หก ปี แต่ว่าการใช้งานไม่หนักค่ะ
Moet die niet andersom?
ท่านผู้ชมคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ